ดีจ้าทุกคน วันนี้ฉันจะได้เข้ามอในรอบสองเดือนแล้ว
คือตอนนี้ต้องรีบแหละทุกคน แต่วันนี้มาใน looks looks อะไร uniforms shop มหาลัย ฉันไม่มีชอบคณะอะทุกคน เออ เคสใส่หมูด้วยเป็นไง ไปแต่เราต้องรีบแล้วแหละ รีบไปเหอะ ไปเหอะ ไปสักทีเหอะ ไปสักที รีบเดินแล้ว รีบเดินแล้วทุกคน ฉันรีบสุดๆละล่ะ speed เลย ไป go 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 ไปจวดเลยจ้าจวดจวดไปเลย ขออ้วนแล้วหน่อย เอ๊ะฟิเลโนเก๋ๆไป อะทุกคนตอนนี้เราถึงมอละ แต่ต้องรีบขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามอุ้ยชั้นสามหรือชั้นสี่วะโอ้ยจบมานานแล้วจำไม่ได้อ่ะ เฮ้ยคือแบบรีบไงรีบจนงงเลยเดี๋ยวเช็ดจับผมหน่อย คือในขณะที่ฉันรีบอะนะทุกคน คือครูโปรเจกต์ฉันยังไม่มาเลยอะ คือ รีบอะนะ อันนี้แปดโมงแล้วว่า คือที่ฉันจำได้อะนะ แต่ฉันต้องรีบไปหยิบไอ้นี่ก่อนนะตัวอย่างที่อีกอาคารหนึ่งอะทุกคน เออ แล้วก็ต้องรีบเดินไปอะเพราะว่าแบบว่านัดเขาแปดโมงเอ๊ะ นัดพี่ไอเนี่ยเขาเรียกอะไร พี่นักวีด้าแปดโมง เออ ไปเลยชูสองนิ้วหน่อย ไปเลย ตรงนี้เป็นทางเดินเชื่อมนะทุกคน ที่แบบว่าไปตึกวิจัย เออ ตึกสาขา เอ้ย เอ่อ มจพระยองเนี่ย คือมีตึกวิจัยที่พร้อมมากนะทุกคน คือใครที่มาดูอ่ะ คือไอ้นี่ได้เลยอ่ะ คือแบบมาเรียนได้เลยนะ คือเครื่องมือเยอะจริงๆ อันนี้เป็นชั้นที่ฉันทำโปรเจกต์ เออ แต่ฉันต้องเข้าไปหยิบตัวอย่างที่ฉันจะมามาวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะ แต่ฉันต้องปิดไว้นิดนึงไหมอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์โปรเจกต์ฉันจะมาเอ้ยง่ามหัวฉันหรือเปล่า แต่ฉันต้องรีบไปแล้ว
แกฉันร้อนมาก ฉันต้องเดินไปเดินมา อีระหว่างตึกเชื่อมเนี่ย อีดอก เดินไปเดินมาระหว่างตึกเชื่อมเลยนะ ฉันก็ต้องอบรมแล้วก็ทำการตรวจในตอนเก้าโมงเดี๋ยวฉันเดินหาแสงก่อนนะ เหนื่อยมาก
คือเสียงมันก็จะมีเสียงจริงบ้างเสียงพากย์บ้างแต่เนี้ยเป็นเสียงพากย์ใช่ไหมคือฉันอะคือหอบจริงๆแหละแต่ก็คือฉันน่ะก็อยากจะพาทุกคนมาทัวร์คณะของฉันนะว่าคณะของฉันนะมันเป็นยังไงเออมีเดียอะไรบ้างที่อยากให้ทุกคนมาเรียนที่ระยองจริงอะแล้วดูดูนะต่อไปอะนี่เป็นไงตัดมานั่งรอเพื่อนอยู่ดีนั่งรอคู่โปรเจกต์ต่อไปไอ้เนี่ยนิ้วจิ้มอะไรบ้าบ้าบอๆอะนั่งรอแล้วรออีกจะมาเข้าห้องน้ำแล้วว่าทุกคนดูดิมันยังไม่มาเลยอ่ะตัดมาตอนอบรมเลยนะทุกคนอันนี้เป็นเครื่อง ยู วี อ่ะทุกคนที่มาวัดความยาวคลื่นอ่ะของตัวอย่างใช่ไหมอันนี้ฉันให้ครูโปรเจกต์ของฉันทำไปเลยจ้ามาช้าดีนะฮึทำไปเลยคือก่อนหน้านี้ฉันทำเครื่องอื่นไปมั่งแล้วไงอันนี้ให้ชีทำบ้างสลับกันบ้างเอาว่าเอยได้อะดูนั่งดูมันทำรู้มันแล้วฉันก็ไม่ทำนั่งเฝ้าคอมันนี้ไปไหนมาก็ไม่รู้มาเข้าห้องน้ำมาแล้วก็กลับมาทำต่อแล้วก็ให้เพื่อนฉันทำต่อไปฉันขี้ค้านนะให้มันทำบ้างเออนี่อะไรนี่บทบทบทตัวอย่างนะแล้วก็เอามาเข้าแป้นอันนี้เพื่อที่จะเอาไปเข้าเครื่องทีหนึ่งฉันจำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะแต่พี่น้องเขาอบรมให้ฉันก็ลืมอ่ะอืมจำไม่ได้จริงๆนะทุกคนเนี่ยแล้วมันก็ต้องบดให้แน่นๆเพราะว่าไม่งั้นตัวอย่างมันจะหลุดได้เนี่ยเราจะใส่แบบด้านข้างเอียงๆนะทุกคนมันเลยจะหลุดเราก็เลยมากินเราก็เลยต้องอัดให้มันแน่นๆก็ใช้เวลาในการวิเคราะห์ต่อตัวหนึ่งก็ประมาณสักแป๊บหนึ่งจำไม่ได้เท่าไหร่แล้วอะจำไม่ได้อีกแล้วอะเออมันนานแล้วอะทุกคนผ่านมาสองปีแล้วมั้งอันนี้ก็แบบว่าเจอคลิปก็เลยอยากมาทำอันเนี้ยเป็นชั้นดาดฟ้าของตึกวิจัยก็คือแบบอยากขึ้นไปมากแต่ไม่เคยได้ขึ้นเลยอืมนี่แล้วก็มานั่งรอผลตืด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 ไปว่าแบบมีกี่ตัวกี่ตัวก็นั่งวิเคราะห์ไปนั่งอ่อมแบบสุดๆแล้วคือช่วงที่ฉันไปทำโปรเจกต์ช่วงนี้ใช่ไหมมันเป็นช่วงโควิดต้องลงทะเบียนตรวจไอตรวจหาโควิดผ่าน เอ ที เค โอ้โหตอนนั้นทรมานมากคือเข้ายุ่งยากอะไรไปหมดจองคงจองคิวอันนี้ถึงคิวฉันแอบทำบ้างละนี่เป็นไง speed เลยเออนี่บทบทบท <laughs> ดูปลอมมากเลยอ่ะแต่อ่านี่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 อ่าเอียงนิดนึงว่าเออนี่ไปพาไปดูเครื่องอื่นนะทุกคนที่ใครอยากมาเรียนจริงนะมีเครื่องมือพร้อมมากเลยนะที่เนี่ยจริงๆใครอยากมาเรียนที่นี่มาเรียนได้เลยนะมจพวิทยวิทยาเขตระยองมาเรียนได้เลยค่าเทอมเหมาเหมาจุกๆแพงจริง แต่ก็แนะนำให้มาเรียนนะทุกคน เพราะว่าแบบว่าบรรยากาศดีทุกคนดีอาจารย์ดีอะไรอย่างเงี้ย คือดีหมดเลยจริงๆ แล้วก็แบบว่าคุ้มค่าที่จะเรียนแบบว่า เออน้องที่สนใจอะไรเงี้ยมาเรียนกันได้ และฉันก็จะพาไปตัดไปเลย ตัดไปห้องที่ทำโปรเจกต์เลยนี่ เป็นเบนซ์ที่ฉันทำตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้ตู้อะไรไม่รู้มาตั้งตรงที่ฉันทำก็ไม่รู้นี่ ฉันเก็บของของฉัน นี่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 เปลือกมังคุดเปลือกอะไรของฉันเนี่ย ที่มาทำโปรเจกต์นี่เป็นไง เดินเร็วกล้องไม่นิ่งเลยอะไรไม่นี่นี่เครื่องสีบที่เอาไว้แบบว่าแยกขนาดอนุภาคของตัวอย่าง แล้วนี่ก็เพื่อนที่แบบว่าในรุ่นเดียวกันแต่ทำแบบอาจารย์โปรเจกต์คู่อื่น อันนี้ก็ฉันก็จะพาเดินไปเรื่อยๆว่ามันมีอะไร นี่ แล้วฉันจะพาไปดูเครื่องหลักเลยของฉันนี่ เครื่องออโตเคฟเครื่องเจ้าปัญหาของฉัน มีปัญหาทุกรอบใช้กี่รอบมีปัญหาทุกรอบ คือตัวจีเจงชีจีเกินอะคือแบบว่า คือปัญหาทั้งหมดอะอีเครื่องตัวนี้ตัวเดียวเลยกับโปรเจกต์ของฉันอะเออเจ้าปัญหาจริงๆนะ เออถ่ายรูปไปทำโปรเจกต์นึง นี่มันสารเคมีที่ฉันใช้ นี่เป็นไง ลิสลิสแม่ลิสลิสเอ๊ะลิสลิสแม่เออนี่กูโปรเจกต์ฉันซูมหน้าไปเลย <laughs> นี่เออถ้าอะไรมั่วไปหมดเลยไม่รู้ แต่ที่รู้ครูโปรเจกต์ฉันน่าจะหิวแล้วตามฉันบอกให้ฉันไปได้แล้ว เออ นี่ ทุกคนแย่งกันทำอีฮูดอันนี้มาก คือแบบว่า แย่งกันเลยอ่ะ คือพี่ปอโทปอตีอะไรแย่งกันไปหมด นี่เป็นภาพรวมๆรวมๆวิเขาให้ถ่ายได้ปะเนี่ย ฉันถ่ายไปแล้วว่าฉันไม่ได้ขออนุญาตอาจารย์นี่ ถ่ายได้ไหมไม่รู้ว่า ฉันจะโดนเด้งไหมเนี่ย Oh my gosh ฉันถ่ายได้ปะวะ ถ่ายได้ละมั้ง อุ้ยไม่ได้ขออนุญาตอาจารย์ด้วยอ่ะถือว่าขออนุญาตทางนี้แล้วกัน เออ นี่ bye bye ละ bye bye
บ๊ายบายค่ะดีจังบ๊ายบายห้องนี้ค่ะสี่หนึ่งเจ็ด
สรุปอุ๊ยไม่ได้นะคะต้องทำใหม่
ใช่ตบปากแล้วทิ้งไว้ที่ห้องนี้เลยปากอย่างนี้เนาะคลิป
มึงแล้วเสียคือออกไปแล้วใช่ปะเราก็เริ่มชั้นสามแล้วลิฟต์มันไม่ไปไหนอะลิฟต์มันไม่ขยับอ่ะเอ๊ะหรือว่าตอนนี้อยู่ชั้นสามก็เลยออกมาออกมาแล้วก็ไม่ขึ้นไม่ไม่ลงลิฟต์นะ
อืม
เดินบันไดเนี้ยตั้งแต่ชั้นสามแบบอะไรก็ไม่รู้
ลงไปชั้นหนึ่งอะนะ
เออลงบันไดเวียนเนี้ย
อะไรของมึงวะมึงมึนเลยหิวข้าวปะเนี่ย
อุ้ยมาถึงตรงนี้ก็อยากครูบอกครูโปรเจกต์ของฉันนะว่าทุกครั้งที่ฉันแบบฉันชอบคุยกับมันแบบดูดูอ่ะคือบางครั้งก็หงุดหงิดมันนั่นแหละแต่ก็คือแบบว่า เออเป็นห่วงมันนะแบบว่าเอออยากทำให้เล่มโปรเจกต์หรืองานโปรเจกต์ของเราแบบผ่านไปด้วยดีแล้วก็แบบอยากพามันจบไปพร้อมๆกันด้วยดีอะแบบว่าอยากให้มันมัน perfect เลิศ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 รักมันมากนะแต่ก็แบบว่าไม่กล้าพูดอะเนาะ เออรักมึงนะอีไฮ กูอาจจะดุมึงไปบ้างไม่เป็นไรเนาะโอโอเอเอ อันนี้คือจุดพีคของมสภระยองเลยก็คือร้อนมากนะทุกคนแต่มันก็น่าจะร้อนหมดนะถ้าใครสนใจน้องๆปีหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าสนใจมาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มสภระยองได้เลยนะบ๊ายบาย